โอไปก็ ไป แมวเอ้ยแมวกระดูก โตเว มา มามา มาเอ้ย เอ้ยอ่ะมาบอกบอก
ใครซื้อให้พิมพ์นะ
นะ
นะนะนะชื่ออะไร
นะดูยิง
น้าหนูดิ้งอะคะ รักไหม
นะ
รักใคร
อ่ะนะดูยิง
โอ้รักน้าหนูริง คิดถึงไหมคะ
จัง
เมื่อไหร่น้าหนูริงมาหาพิมพ์คะ
เปิดเร็ว
ไหนไหนเล่นอันนี้ของน้าหนูริงได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ
หนึ่งเล่น
พิมพ์เล่นยังไงคะเล่นให้แม่ดูหน่อย โอ้ยอันไหนนับให้น้าหนูริงฟังสิ
นี่ ห้า ห้า
นับหน่อย
สี่เก้า
นับหน่อยสิ
Hello there, it's me, Winnie the Pooh. C, a yellow shirt, a blue, a green square. A for C for carrot. B, C, C for carrot. C for carrot.
ป๊อกป๊อก ทำไมโลกได้เจ็ด เอ็กเป็นเอ็กนายเต้น
Goodbye.